สวัสดีค่ะวันนี้ไม่ได้เจอกันตั้งหลาย อาทิตย์เลยนะคะเพราะว่าหมอก็ไม่ได้โหลด YouTube Channel อันใหม่เลยนะคะเพราะว่าเรื่องที่สอนเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนเล็กน้อยเป็นคำถามที่ง่ายๆนะที่คนไข้มาถามเราแต่ว่าเราต้องพูดให้นิ่งสักนิดหนึ่งถึงจะค่อยอัดนะคะก็เป็นคำถามที่มีคนไข้คนนึงเขาเข้ามาถามเราว่าทุกวันนี้เขาล้างไตเนี่ยได้น้ำยาเนี่ยกำไรต่อ สวัสดีค่ะวันนี้ไม่ได้เจอกันตั้งหลาย อาทิตย์เลยนะคะเพราะว่าหมอก็ไม่ได้โหลด YouTube Channel อันใหม่เลยนะคะเพราะว่าเรื่องที่สอนเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนเล็กน้อยเป็นคำถามที่ง่ายๆนะที่คนไข้มาถามเราแต่ว่าเราต้องพูดให้นิ่งสักนิดหนึ่งถึงจะค่อยอัดนะคะก็เป็นคำถามที่มีคนไข้คนหนึ่งเขาเข้ามาถามเราว่าทุกวันนี้เขาล้างไตเนี่ยได้น้ำยาเนี่ยกำไรต่อวันประมาณ600 ซีซีต่อวันเนี่ยถือว่าใช้ได้หรือเปล่านะคะคำถามแค่นี้ข้อมูลแค่นี้เราตอบไม่ได้นะว่าดีหรือไม่ดีค่ะเราต้องถามคนไข้ย้อนกลับไปว่าคุณตอบได้หรือเปล่าว่า คุณเนี่ย ปัสสาวะอยู่วันละกี่ซีซีค่ะ คนไข้คนนี้เขาตอบเราได้นะเขาตอบว่าเขาปัสสาวะอยู่วันละ 1,000 ซีซีค่ะ คุณตอบได้หรือเปล่า คุณต้องตอบได้นะ ถ้าคุณตอบไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่มีข้อมูลให้คุณเหมือนกันค่ะ คนไข้ทุกคนเนี่ยต้องตวงปัสสาวะตัวเองอย่างน้อยเนี่ยเดือนละ1วันให้พอรู้ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยตัวเองฉี่อยู่กี่ซีซีคุณไม่ต้องตวงทุกวันเราไม่ได้อยู่โรงพยาบาล เราตวงให้แค่พอรู้ว่าวันหนึ่งฉี่กี่ซีซีถ้าคุณยิ่งไม่ค่อยมีฉี่ยิ่งต้องตวง ทางการแพทย์ถือว่าปัสสาวะที่น้อยกว่า100ซีซีต่อวันอาจจะไม่มีความหมายแล้วแต่ถ้าเกิดคุณฉี่วันละ200 500 300นี้คุณต้องตวงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่รู้เลยว่าฉี่วันละเท่าไหร่ข้อมูลที่เราได้ทางการแพทย์ถือว่าน้อยเกินไปค่ะ ฉี่วันละ100ซีซีเนาะบอกได้หรือยังยังนะเราต้องดูอันดับถัดไปค่ะ ว่าคนไข้คนนี้บวมหรือเปล่าค่ะ คนไข้คนนี้ไม่บวมค่ะ ไม่บวมเนี่ยเราบอกได้เลยนะว่าเขาดีอยู่ในหมวดแรกค่ะ หมวดนี้คือหมวดน้ำและโซเดียมค่ะ หมวดนี้เนี่ยเป็นหมวดที่เราสอนมาเยอะนะคะคนไข้เก่าๆเนี่ยน่าจะฟังเรื่องนี้หลายรอบแล้วแต่วันนี้มีคนไข้ใหม่หลายคนนะคะ น้ำและโซเดียมเราทิ้งออกไม่หมดอยู่แล้วเพราะเราไตวาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเกณฑ์ที่รู้ต้องรู้ว่าเราต้องกินน้ำเท่าไหร่และกินโซเดียมเท่าไหร่เพราะว่าล้างด้วยวิธีไหนก็เอาออกไม่หมด เมื่อไหร่ที่น้ำและโซเดียมเกินอยู่ในตัวคุณจะบวมเพราะฉะนั้นคนที่ไม่บวมบอกได้ว่ามีน้ำและโซเดียมไม่เกิน น้ำและโซเดียมเกินบวมแปลว่าหัวใจโตความดันโลหิตสูงหลอดเลือดแดงแข็งอัตราตายและอัตราป่วยจากโรคหัวใจและหลอดเลือดแดงจะสูงกว่าคนปกติเพราะฉะนั้นคุณต้องชนะข้อนี้ก่อนคือคุณต้องไม่บวมค่ะ ระหว่างที่เราสอนเนี่ยมีคนไข้คนหนึ่งยกมือถามนะว่าเอ๊ะเขากำไรวันละ300ซีซีค่ะ ใช้ได้ไหม เราก็ต้องถามเขาต่อเนาะเพราะว่าแค่นี้บอกอะไรไม่ได้ค่ะ300 ซีซีต่อวันคุณมีฉี่ไหมเขาตอบเราว่าไม่มีปัสสาวะเลยค่ะ คนไข้คนนี้ล้างมาประมาณ6ปีนะคะคนไข้ไม่มีปัสสาวะเหลือแล้วปกติคุณล้างไปเรื่อยๆฉี่คุณจะน้อยลงเรื่อยๆเพราะเราไม่สามารถรักษาไตเก่าไว้ได้ ไตเก่าคุณจะลดลงไปเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไปค่ะ ฉี่เขาไม่มีเลย ไม่บวมเฉยเลยค่ะ ในขณะที่เรามีคนไข้ที่เราเห็นอยู่เรื่อยๆอยู่คนหนึ่งเนาะไม่ใช่คนหนึ่งอะหลายคนค่ะคนไข้บางคนกำไรวันละเป็นพัน เอาตัวเลขนี้ก็ได้นะคะ 1,500 ซีซีต่อวัน ฉี่วันละเท่าไหร่ดี600ก็ได้นะคะ เห็นเขากำไรเยอะแยะอย่างนี้นะปัสสาวะไม่น้อยเลยนะคะ600 ซีซีต่อวันบวมเฉยเลยค่ะ แสดงว่าอย่างนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ แปลว่าเราไม่สนใจว่าคุณจะกำไรเท่าไหร่เราไม่สนใจว่าคุณจะฉี่อยู่เท่าไหร่แต่เราสนใจตอนจบว่าคุณเนี่ยบวมหรือเปล่าค่ะ คนไข้คนแรกเนี่ยบอกได้เลยว่าที่เขาไม่บวมแสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องกินน้ำเท่ากับที่เอาออกปกติเราจะให้คุณคำนวณน้ำที่เอาออก เท่าไหร่ต่อวันมันจะเท่ากับที่คุณจะกินได้ต่อวันคือเอากำไรบวกปัสสาวะและบวกเหงื่อ500 ซีซีค่ะ คนส่วนใหญ่จะมีทางการแพทย์จะระบุให้คุณบวกไปเลย500เสมอจะมีกรณีที่คุณมีเหงื่อเยอะกว่านี้ได้คุณต้องทำงานแบบใช้แรงงานหรือออกกำลังกายเยอะพอสมควรก็ฉี่ถึงจะถึง800ต่อวันได้ค่ะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่พื้นฐานทั่วๆไปจะฉี่ประมาณ500ค่ะแสดงว่าคนแรกเนี่ยเขาต้องกินน้ำเนี่ยเท่ากับ600บวก 1,000 บวก500เท่ากับ 2,100 ซีซี หรือน้อยกว่า เขาเลยไม่บวมสักทีค่ะ คนที่2ก็เหมือนกันนะคะเขาต้องกินน้ำ300บวก0บวก500ได้800คือเขาต้องกินน้ำ800หรือน้อยกว่าเขาเลยไม่บวมสักทีค่ะ พวกนี้เขาตั้งใจนะโดยเฉพาะคนที่2แสดงว่าเขาต้องตั้งใจเลยเพราะว่าด้วยการที่เขาไม่มีฉี่เลยและกำไรน้อยขนาดนี้เนี่ยแปลว่า เขารู้เลยว่าเขาจะต้องกินน้อยอันนี้คือไม่ได้ฟลุกค่ะ คนสุดท้ายเนี่ยบอกได้เลยว่าวันหนึ่งเขาต้องกินน้ำมากกว่า 1,500 บวก600บวก500คือมากกว่า 2,600 ซีซีต่อวันแน่นอน เขาเลยไม่ยุบสักทีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นคุณต้องเริ่มรู้ก่อนว่าคุณทิ้งน้ำต่อวันเท่าไหร่คุณถึงจะรู้ได้ว่าคุณจะกินน้ำต่อวันเท่าไหร่ ความยากของน้ำเนี่ยอยู่ที่ข้อที่2นะคะมันมีน้ำแอบแฝง น้ำที่เราตวงไม่ได้เนาะเช่นคนไข้ชอบมาคุยกับเราเรากินข้าวต้มแต่เราตักมาแต่เม็ดข้าวเงี้ย เม็ดข้าวคุณนิ่มขนาดนี้ได้เพราะมีโมเลกุลน้ำแทรกเข้าไปอยู่ค่ะ ถ้ากินข้าวได้ก็พยายามกินข้าวสวยเพราะว่าน้ำที่อยู่ในเม็ดข้าวมันน้อยกว่าข้าวต้มอยู่แล้วค่ะ คุณกินมะเขือเทศในสลัดผัก มะเขือเทศในสลัดผัก เวลาคุณกัดลงไปเนี่ยน้ำเยอะแยะเลยนะในเนื้อมะเขือเทศเองน้ำพวกนี้ตวงยากค่ะคนไข้ที่บวมแล้วก็มีปัญหาเยอะต้องคุยกับนักกำหนดอาหารเพราะว่าเขาถึงจะคุยในรายละเอียดว่าลักษณะผักลักษณะผลไม้ลักษณะอาหารที่คุณซื้อกินเนี่ยมันมีน้ำที่ตวงไม่ได้ปนอยู่หรือเปล่าค่ะ อีกข้อหนึ่งที่ยากกว่านะคะก็คือโซเดียมนะคะ วันหนึ่งต้องกินประมาณ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะคนไทยกินอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะโซเดียมเป็นเกลือแร่ที่ล้างออกไม่หมดอยู่แล้วถ้าคุณกินเกิน มันก็จะค้างในเรามันก็จะดูดโมเลกุลน้ำไว้รอบๆตัวมันค่ะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเป็นคนที่กินน้ำไม่เยอะ แต่กินโซเดียมเก่งแปลว่า โมเลกุลน้ำมันอยู่ในอาหารมันเลยถูกดูดซึมเข้ามาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย หมวดแรกนี่เราเลยฝากไว้นะคะหมออาจจะไม่ได้พูดเรื่องโซเดียมละเอียดเข้าไปดูใน YouTube Channel อันย้อนหลังไปนะคะอันที่เราสอนเนี่ยเราพูดเรื่องโซเดียมเยอะ ทำให้เราไม่เอามาพูดตรงนี้นะคะเดี๋ยวมันจะประเด็นมันจะแตกเกินเนาะเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะหมวดแรกเดี๋ยวเรามาดูหมวดที่2นะคะ หมวดที่2นะคะมีความสำคัญเหมือนกันนะคะแต่ถ้าถามเราเนี่ยจริงๆเราว่าสำคัญน้อยกว่าหมวดน้ำและโซเดียมนะคนไข้โรคไตส่วนใหญ่แล้วป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดเกิดจากหมวดน้ำและโซเดียมที่ค้างอยู่ในตัวเรา หมวดที่2ที่เราต้องเรียนรู้นี่ก็คือหมวดของเสียตัวเล็กนะคะ ของเสียตัวเล็กที่เราตรวจทางการแพทย์ว่าเราทิ้งได้หมดหรือเปล่าเวลาเราไตวายเนี่ยก็คือชื่อยูเรียนะ แล้วก็ครีเอตินีนนะคะ ก่อนคุณมาล้างเนี่ยเขาจะดูยูเรียในเลือดกับครีเอตินีนในเลือดถ้ามันเยอะมากเนี่ย แปลว่าไตเราวายเยอะ เขาก็จะมาตัดสินใจกันว่าเราจะล้างหรือยังค่ะแต่พอคุณล้างไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้ดูยูเรียกับครีเอตินีนในเลือดอย่างเดียวเราดูยูเรียกับครีเอตินีนในของที่เราทิ้งออกมาสิ่งนี้เขาเรียกว่าความพอเพียงของการล้างค่ะ ปกติแล้วเราจะตรวจ1ครั้งต่อปีนะคะคนไข้ใหม่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะถูกนัดให้ตรวจภายใน 2-3 เดือนแรกหลังส่งบ้านนะคะถ้าคุณเป็นคนไข้ใหม่วันนี้เนี่ย7 วันแรกที่เราส่งไปเราอาจจะยังไม่นัดเพราะว่าเราต้องการให้นิ่งกว่านี้หน่อยประมาณ 2-3 เดือนผ่านไปเราถึงจะเริ่มนัดนะคะอย่าลืมไปถามทวงเจ้าหน้าที่เพราะบางกรณีเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการที่เราจะลืม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนไหนที่เป็นคนไข้เก่าก็ควรจะรู้ว่าปี 63เนี่ยควรจะตรวจเดือนอะไรช่วงโควิดเนี่ยกุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนานี้เราพฤษภาเนี่ยเราไม่ได้นัดเพราะว่าการตรวจความพอเพียงมันใช้เวลาพอสมควรทำให้เราไม่อยากให้คุณมาอยู่รวมกันนานๆเราก็เลยข้ามไปประมาณ3 เดือนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนให้ทุกคนที่เป็นคนไข้เก่าต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องตรวจเดือนอะไรแล้วไปถามนะคะ ปกติแล้วเวลาตรวจเนี่ยเขาจะให้คุณเอาน้ำยาล้างไตที่ปล่อยออกเมื่อวานเนี่ย เอามาหมดเลยเนาะเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาตัดรวมกันแล้วก็เอาพายกวนแล้วก็ดูดมา10 ซีซีใส่หลอดทดลองนะคะ พร้อมกันนะเขาจะให้คุณหิ้วปัสสาวะมาด้วย ว่า 24 ชั่วโมงคุณฉี่อยู่กี่ซีซีเสร็จแล้วเขาก็จะดูดออกมา 10 ซีซีแล้วก็มาใส่หลอดทดลอง เสร็จแล้วเขาจะส่ง 2 อันนี้ไปตรวจนะคะ ของเสียตัวเล็กที่ชื่อยูเรียรวมกันแล้วในน้ำยาล้างไตแล้วก็ในปัสสาวะ 24 ชั่วโมงที่ทิ้งเนี่ยต้องมากกว่า 1.7 ถ้าเป็นครีเอตินีนเนี่ยต้องมากกว่า 45 แปลว่าทางการแพทย์เนี่ยมีตัวเลขในใจว่า นอกจากจะทิ้งน้ำและโซเดียมให้เพียงพอแล้วยังต้องทิ้งตัวเลขนี้ให้เพียงพอด้วย ทางการแพทย์ก็เลยมีตัวเลขนี้ในใจอยู่นะคะ ทุกๆคนที่เป็นคนไข้ใหม่ เวลาคุณมาล้างใหม่ๆตัวเลขคุณจะอยู่ประมาณ2กว่าๆอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยของคนไข้ที่นี่เพราะว่าตอนที่คุณมาเริ่มล้างคุณยังมีน้ำยาล้างไตหิ้วมายังมีฉี่หิ้วมาตัวเลขมักจะได้2ต้นๆค่ะ แต่พอคุณล้างไปหลายๆปีเข้าหลายๆปีเข้าเนี่ยปัสสาวะจะเริ่มหายไปค่ะ ถึงจุดที่คุณไม่มีปัสสาวะเลยเนี่ยหิ้วมาไม่มีฉี่แล้วเพราะว่าฉี่มันน้อยกว่า100 ซีซีต่อวันละ จุดที่คุณหิ้วมาแค่นี้บางคนเนี่ยตัวเลขจะไม่ถึง 1.7 ถ้าเกิดตัวเลขต่ำกว่า 1.7 เราอนุมานได้ว่าคุณน่าจะล้างไม่ค่อยพอเท่าไหร่ค่ะ แปลว่าเราต้องเริ่มดูอาการคุณว่าคุณมีลักษณะของคนที่ป่วยบ่อยๆหรือเปล่ากินข้าวไม่ได้เบื่ออาหารนอนโรงพยาบาลด้วยเรื่องต่างๆบ่อยๆหรือเปล่าเพราะมันบ่งถึงความไม่แข็งแรงของคนไข้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยตัวเลขที่มากกว่า 1.7 เหล่านี้เนี่ย มันดูคู่กับอาการนะคะ บ่อยครั้งที่เรามีคนไข้ที่ตัวเลข ดูดีๆนะ แต่ตัวคนไข้ดูไม่ดีเลย แปลว่าอะไรแปลว่าข้อแรกคือเราต้องสงสัยว่าคุณอาจจะล้างไม่ครบที่บ้านค่ะ เพราะว่าในทางการแพทย์หมอไตถือว่าถ้าคุณทิ้งตัวเลขของเสียในตัวเลขได้มากกว่านี้เนี่ยคุณควรจะอาการดี ถ้าคุณ ทำที่บ้านไม่ครบเช่นเราสั่งให้คุณทำ4ถุงวันที่คุณมาตรวจความพอเพียงคุณก็หิ้วมาครบอยู่แต่อยู่บ้านจริงๆคุณทำ3ถุงบ้าง2ถุงบ้าง4ถุงบ้างอะไรแล้วแต่คุณว่างอย่างเงี้ยอันเนี้ยหน้าตาคุณจะดูไม่ไปกับตัวเลขค่ะ กับอีกอย่างนึงก็คือคุณมีโรคอื่น บางครั้งเนี่ยคุณมีวัณโรคคุณมีโรคหัวใจที่ไม่ได้รับการแก้ไขคุณมีตับแข็งคุณมีแผลที่เท้าเรื้อรังบางอย่างที่ทำให้คนไข้ดูโทรม โดยที่ไตอ่ะเราทำให้ครบหมดแล้วเราทำได้แค่นี้เราทำเต็มที่แล้วแต่คนไข้ดูไม่ดีเพราะว่ามีโรคอื่นที่ไม่ได้แก้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มี target ในใจนะคะแปลว่าทางการแพทย์ก็ตามคุณดูอยู่ว่าเอ๊ะมันไปด้วยกันหรือเปล่าค่ะ เวลาที่เราตรวจอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราวาดรูปปัสสาวะเหมือนเดิมกันเนาะ วันที่คุณไม่มีฉี่เนี่ยก็จะเป็นวันที่เราวิงเวียนเล็กน้อยนะเพราะว่าเราจะกลัวเลยแหละว่ามันจะล้างไม่พอเพราะฉะนั้นคนไข้บางคนเราเห็นตั้งแต่ต้นเนี่ยเราจะรู้ว่าคนไข้คนบางท่านเนี่ยต้องระวัง เช่นคนไข้ที่ตัวใหญ่หนัก80กิโล70กิโลเป็นผู้ชาย หรือเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่แต่อายุไม่มากคนไข้หน้าตาแบบเนี้ย มีโอกาสเลยว่าถ้าไม่มีฉี่อ่ะ4ถุงน่าจะไม่พอ นี่คือเห็นกันตั้งแต่ครั้งแรกนะพอประมาณได้ค่ะ แต่คนไข้บางคนตัวเล็กค่ะ หนัก 45 50 กิโลอายุ 70 60 คนไซส์เล็กแบบนี้แม้ไม่มีฉี่เลยเนี่ยมีโอกาสที่จะล้าง4ถุงแล้วพอชั่วชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสามารถในการทิ้งของเสียตัวเล็กเขาเนี่ยจะของทุกๆคนจะคงที่หมดมันอยู่ที่ว่าเราผลิตของเสียได้เยอะหรือกี่มากน้อยแค่ไหนมากกว่านะคะตรงนี้มันจะปรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ